สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูปุ๊กนะคะ วันนี้คุณครูมีอะไรจะมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันบ้างนั้น เดี๋ยวเด็กๆตามคุณครูมานะคะ เราจะไปเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ ความปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินของเรานี้นะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกๆคนค่ะ เราต้องรู้จักวิธีการเล่นและป้องกันตนเองจากอันตรายต่างๆค่ะเด็กๆ จะทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขนะคะ โรคโควิด สิบเก้า คือโรคติดต่อซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาค่ะ และกำลังแพร่ระบาดอยู่ในช่วงนี้นะคะ เราจะมีวิธีป้องกันตนเองอย่างไรให้ปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเด็กๆ ว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นค่ะ หากออกนอกบ้านนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เว้นระยะห่างจากคนอื่น อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เราควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น แออัดหรือเป็นพื้นที่ปิดนะคะ ถ้าไม่จำเป็นก็ควรที่จะอยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ควรที่จะออกไปนอกบ้านจะดีที่สุดนะคะ เด็กๆ เราจะได้ไม่ไปรับเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ แต่ถ้าเราจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านจริงๆแล้วนะคะ เด็กๆ เราก็ควรที่จะสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าอยู่ตลอดเวลาเมื่ออยู่นอกบ้านนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะ ด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างมือทุกครั้งนะคะ เวลาที่เราหยิบจับอะไรนะคะ ก็หมั่นที่ล้างมือบ่อยๆ ให้เป็นกิจนิสัยนะคะ หลีกเลี่ยงการใช้มือไปสัมผัสใบหน้า ตาปากจมูก โดยไม่จำเป็นนะคะเด็กๆ ความปลอดภัยจากการเล่นค่ะ การระมัดระวังความปลอดภัยจากการเล่นด้วยตนเอง หรือว่าการเล่นร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะ เช่นการวิ่งขึ้นลงบันได หรือว่าการเล่นปีนป่ายในที่สูง ก็อาจจะทำให้เด็กๆเกิดอันตรายได้ เด็กๆก็ควรที่จะระมัดระวังเล่นให้ปลอดภัยด้วยนะคะ เรามาดูความปลอดภัยจากไฟและไฟฟ้ากันบ้างค่ะเด็กๆ ไฟและไฟฟ้านะคะก็เป็นสิ่งที่เด็กๆควรที่จะ ระมัดระวังเช่นกันนะคะ เช่นปลั๊กไฟต่างๆ ไฟหรือว่าความร้อนจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะ เวลาที่เราจะข้ามถนนนะคะ เราก็ควรที่จะไปข้ามบนสะพานลอย หรือไม่ก็ข้ามตรงทางม้าลายนะคะ และเด็กๆก็ควรที่จะศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับสัญญาณไฟจราจรด้วยนะคะ ไม่ไปวิ่งเล่น ในบริเวณสถานที่ที่ใกล้กับท้องถนน หรือว่ามียวดยานพาหนะวิ่งผ่านไปมานะคะ แล้วที่สำคัญเลยนะคะ เราก็ควรที่จะ ใช้อุปกรณ์นะคะ ในการปกป้องร่างกายของเรา ถ้าเผื่อว่าเราจำเป็นจะต้องเดินทางจริงๆ ด้วยยวดยานพาหนะก็อาจจะใช้อุปกรณ์ในการปกป้องให้เราได้รับอุบัติเหตุน้อยลงนะคะ หรือว่าบรรเทาอุบัติเหตุให้น้อยลง เช่นหมวกกันน็อกเป็นต้นนะคะ การระวังคนแปลกหน้า นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เด็กๆ ถ้าเผื่อว่าเราไปเจอใครมาชักชวนนะคะ อาจจะเอาขนมมาให้ เอาสิ่งของมาให้ ชักชวนให้เราไปกับเขา หรือแม้กระทั่งบอกว่าผู้ปกครอง คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือว่าใครก็ตามนะคะ ให้มารับหนูกลับไปบ้าน ไปกับน้า ไปกับพี่สิ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆอย่าไปกับเขานะคะลูก ถ้าเราไม่รู้จักเขาจริงๆนะคะ เราไม่ควรที่จะไว้วางใจใครทั้งนั้นนะคะ นอกจากผู้ปกครอง พ่อแม่ หรือว่าคนที่เราอยู่ใกล้ชิดทุกๆวันนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะทำอันตรายเราได้นะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราไปเจอคนแบบนี้เราต้องรีบหนีให้ไกลๆเลยนะคะ อาจจะวิ่งไปหาหาคนที่ เรารู้จักให้เขาช่วยเรานะคะ เด็กๆนะคะ หลีกเลี่ยงให้ไกลเลย อย่าไปกับเขานะคะ ระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้เด็กๆอยู่กับบ้าน ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ คุณครูปุ๊กเป็นห่วงเด็กๆทุกคน แล้วก็คิดถึงเด็กๆมากๆนะคะ หวังว่าสถานการณ์ โรคโควิด สิบเก้า จะ ห่างหายไปโดยเร็วนะคะ และโรงเรียนก็เปิดเรียนตามปกติเราจะได้มาเจอกัน แต่ว่าช่วงนี้ เรายังต้องอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆยังต้องเรียนอยู่ที่บ้านอยู่ก็อย่าลืมเข้ามาทบทวนคลิปวิดีโอการสอนที่คุณครูส่งมาให้เด็กๆบ่อยๆนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูปุ๊กต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย